ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ 3 พฤษภาคม 65 ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในปรับขึ้นทั้งหมด 5 จังหวัดด้วยกัน ไปรับชมกันเลย ข้าวเปลือกหอมมะลิปี 6465 จังหวัดสุรินทร์ 13,200 ถึง 14,000 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมาราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 13,000 ถึง 14,000 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานี 12,000 บาทถึง 12,700 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษ 12,300 ถึง 14,000 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปังปี 65 จังหวัดนครสวรรค์ 8,700 ถึง 9,000 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตร 9,000 ถึง 9,300 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 8,900 ถึง 9,200 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรี 9,400 ถึง 9,500 บาทต่อตัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 9,200 ถึง 9,300 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี 65 จังหวัดสุพรรณบุรี 11,500 ถึง 11,600 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาท 11,000 ถึง 12,000 บาทต่อตัน จังหวัดอ่างทอง 9,900 ถึง 1,200 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 6465 จังหวัดขอนแก่นราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 9,300 ถึง 9,800 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 9,300 ถึง 1,600 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนคร 9,500 ถึง 9,900 บาทต่อตัน หมายเหตุราคาข้าวเปลือกณความชื้น 15% สรุปอีกหนึ่งครั้ง ราคาปรับขึ้นอยู่ทั้งหมด 5 จังหวัดได้แก่จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดอยุธยา จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดอุดรธานีค่ะ ย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้ง หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขาย แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือใครหาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหนไม่เป็นไรค่ะ โทรแจ้งสายด่วน 1569 กรมการค้าภายในได้เลยนะคะ โชคดีร่ำรวยทุกท่าน คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย